ตำรวจภูธรจังหวัดระยอง ตั้งอยู่เลขที่ 44/11 ถนนตากสินมหาราช ตำบลท่าประดู่ อำเภอเมือง จังหวัดระยอง จังหวัดระยองมีพื้นที่ทั้งหมด 3,552 ตารางกิโลเมตร หรือ 2,220,000 ไร่ ถนนสายหลัก ถนนหมายเลข 36 ถนนสุขุมวิท และถนนหมายเลข 344 บ้านบึงแกลง ทิศเหนือติดกับพื้นที่จังหวัดชลบุรี ทิศตะวันออกติดกับพื้นที่จังหวัดจันทบุรี ทิศตะวันตกติดกับพื้นที่จังหวัดชลบุรี ทิศใต้ติดกับอ่าวไทย จำนวนประชากร 723,300 คนเศษ ประชากรแฝงประมาณ 600,000 คน พื้นที่แบ่งเป็น 8 อำเภอ 54 ตำบล 439 หมู่บ้าน 181 ชุมชน และ 68 องค์การปกครองส่วนท้องถิ่น ประวัติความเป็นมาของตำรวจภูธรจังหวัดระยอง ประวัติการจัดตั้ง ปี 2498 เดิมสถานที่ทำการเป็นแบบเรือนทรงปั้นหยา ชั้นเดียวใต้ถุนสูง มีมุกหน้าก่อสร้างตามแบบกรมตำรวจ ด้วยงบประมาณจำนวน 40,300 บาท เสร็จสิ้นเมื่อวันที่ 27 กันยายน 2498 ปี 2517 กรมตำรวจได้อนุมัติงบประมาณจำนวน 462,000 บาท ให้ก่อสร้างอาคารที่ทำการใหม่ ตามแบบที่กองพลาธิการกรมตำรวจกำหนด เป็นอาคารคอนกรีต 2 ชั้น และเสร็จสิ้นเมื่อวันที่ 25 เมษายน 2518 และในปี 2549 ตำรวจภูธรจังหวัดระยองได้รับงบประมาณจากยุทธศาสตร์จังหวัดระยองจำนวน 2,597,000 บาท ให้ดำเนินการก่อสร้างศูนย์สารสนเทศข้อมูลอาชญากรรม โดยก่อสร้างประกบกับอาคารหลังเดิมให้เป็นที่ทำการ จากนั้นปี 2563 พลตำรวจตรีฉลองสุขจันทร์ดำรงตำแหน่งผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดระยองขณะนั้น ได้ขออนุมัติงบประมาณเพื่อก่อสร้างอาคารที่ทำการใหม่ จนได้รับอนุมัติงบประมาณในปี 2564 โดยได้รับความกรุณาอนุมัติงบประมาณจากพลตำรวจเอกสุวัฒน์แจ้งยอดสุข ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ ด้วยงบประมาณจำนวน 46,800,000 บาท ให้ก่อสร้างอาคารที่ทำการใหม่ ตามรูปแบบรายการของสำนักงานตำรวจแห่งชาติ เลขที่ 11373/61 และผังบริเวณเลขที่ 1372/61 เป็นอาคารคอนกรีต 3 ชั้น เริ่มก่อสร้างเมื่อวันที่ 31 ธันวาคม 2563 โดยพลตำรวจตรีวราเวชชาภินันท์ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดระยองดำเนินการควบคุมดูแลการก่อสร้างจนเสร็จสิ้น เป็นอาคารที่ทำการตำรวจภูธรจังหวัดระยอง เมื่อวันที่ 17 กุมภาพันธ์ 2565 ทั้งนี้พลตำรวจตรีวราเวชชาภินันท์ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดระยอง ได้นมัสการเจ้าคณะจังหวัดระยอง มาทำพิธีสงฆ์ณอาคารที่ทำการตำรวจภูธรจังหวัดระยองหลังใหม่ เมื่อวันที่ 28 กุมภาพันธ์ 2565 เพื่อความเป็นสิริมงคลกับข้าราชการตำรวจในการปฏิบัติงาน ประวัติการปกครองบังคับบัญชาตามที่มีบันทึกไว้ ปี 2477 ถึง 2532 ผู้บังคับบัญชาระดับผู้กำกับการเป็นหัวหน้าหน่วย มีพันตำรวจตรีนวลสุกรปันทรดำรงตำแหน่งผู้กำกับการเป็นคนแรก ต่อมาปี 2533 ได้รับการยกฐานะให้เทียบเท่ากองบังคับการ เรียกชื่อหน่วยงานว่าตำรวจภูธรจังหวัดระยอง ผู้บังคับบัญชาระดับรองผู้บังคับการเป็นหัวหน้าหน่วย ขึ้นการบังคับบัญชากับกองบัญชาการตำรวจภูธรภาค 2 มีพันตำรวจเอกอมรินทร์เนียมสกุลดำรงตำแหน่งรองผู้บังคับการเป็นคนแรก ต่อมาปี 2538 กรมตำรวจได้ปรับเปลี่ยนโครงสร้างการบริหารงานกำหนดให้ผู้บังคับบัญชาระดับผู้บังคับการเป็นหัวหน้าหน่วย มีพลตำรวจตรีประยงโรจน์แสงรัตน์ดำรงตำแหน่งผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดระยองเป็นคนแรก โดยขึ้นการบังคับบัญชากับตำรวจภูธรภาค 2 ปัจจุบันพลตำรวจตรีวราเวชชาภินันท์ดำรงตำแหน่งผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดระยอง และมีรองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดระยองจำนวน 6 นาย สถานีตำรวจภูธรในสังกัดจำนวน 16 สถานีได้แก่ สภ.เมืองระยอง สภ.แกลง สภ.บ้านค่าย สภ.บ้านฉาง สภ.ปลวกแดง สภ.วังจันทร์ สภ.นิคมพัฒนา สภ.เขาชะเมา สภ.เพ สภ.มาบตาพุด สภ.ห้วยโป่ง สภ.ปากน้ำประแส สภ.บ้านกล่ำ สภ.สำนักทอง สภ.หนองกลับ และสภ.น้ำเป็น